คำเตือนนะครับคำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบคายเป็นจำนวนมากนะฮะเด็กๆไม่ควรรับชมหรือมากกว่านั้นก็ไม่ควรรับชมเหมือนกันนะฮะผมคลิปนี้มีเสียงกรี๊ดเป็นจำนวนมากเลยนะฮะรบกวนเบาเสียงด้วยครับผมเดี๋ยวหูแตกนะ เอาละครับผมตอนนี้เรากำลังอยู่ใน game The Forest EP 2 กันนะฮะหลังจากเมื่อวานที่เราลงถ้ำมานะฮะนี่ตอนนี้เราอยู่ข้างล่างถ้ำแล้ว ก่อนอื่นเลยมันมืดมากนะผมมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นผมจะคราฟเขาเพิง มีเศษเหรียญด้วยนะฮะ อันนี้เป็นเข็มทิศ แต่ผมเก็บไม่ได้เพราะผมน่าจะมีแล้วใช่ไหมใช่นี่ผมเข็มทิศผมมีแล้ว โอเคข้างล่างมีช็อกโกแลตโอเค เอ๊ะแล้วเก็บอะไรได้ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ อ๋อนี่เป็นหัวของเล่นเหรอหัวของเล่นตุ๊กตุ่นนะฮะ โอเคแล้วก็มีคนห้อยตรงแต่งที่เดทแล้ว ไอ้เหี้ยกูไม่ตกใจหรอกไม่ตกใจหรอก ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะ ตาย เสร็จผ้าอีกแล้วโอ้ดีว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหน โอ้เชี่ยตายเลยว่ะ เฮ้ยไม่ตายเหมือน เฮ้ย อ้าวเชี่ยละ ไม่ตายว่ะกูโดนเอาตัวมาไว้ไหนนะ เราต้องเก็บของก่อนนะฮะ เราต้องทำไงต่อไม่ได้ฮะ โอ้ตัดเชือกนะฮะโอเค ผมขอกินอาหารก่อน ข้าวน้ำยาเลย โอเคฮะ เชี่ยแล้วเราถูกมาวางมารัดเชือกไว้เหรออ๋อถ้าเราไม่ตื่นนี่เราอาจจะกลายเป็นพวกนี้เลยใช่ไหมเนี่ย พวกมันพยายามจะฆ่าเรานะฮะทุกคนเจ็บใจเหลือเกิน อ้าวทางนี้นี่หว่าที่เราไอ้นี่ไงที่ฆ่าเราใช่ไหม ตายไปซะ เฮ้ยมันไม่ตายเหรอ ไม่ตายมันก็ต้องตายอ่ะ โอเคมันตายแล้วฮะ เอาจริงนะฮะทุกคนผมค่อนข้างงงกับเส้นทางนะผมว่าผมมาทางเดิมแน่ๆเลย ใช่ไหมวะ เออว่ะใช่งั้นผมต้องกลับ เฮ้ยเฮีย เหยียดแม่มึงไงเป็ด เฮ้ยเฮียเฮ้ยมาหยุดทำไม ไอ้ เจ็ดแม่ ไอ้เหี้ยมึงเป็นควยอะไรกันไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เอาทำอะไร ทำอะไรทำอะไร กลัวดิกลัวดิกูก็กลัวเหมือนกันงั้นกูกลับก่อนนะ เจ็ดแม่มึงอะ เป็นอะไรแล้วอยู่กับกูได้ไหมกูทำอะไรมึงตอนไหนไอ้สัตว์ อะไรมึง สัตว์ด้วยไอ้เหี้ยเจ็บเกินเจ็บเกิน ผมว่าผมไม่ไหววะเชี่ย เจ็บเกินไปผมไม่มีชุดเกราะไม่มีอะไรเลยครับทุกคน พวกมันโหดกันเกินไปอะเอาจริงนะ โอ้มีทางไปต่อด้วยเว้ยเอ้ย ทางออก เฮ้ย โอ้ย แม่งมีทางออกมาข้างนอกด้วยว่ะ สรุปนะครับผมในถ้ำแม่งก็มีทางนะมีทางเหมือนจะแบบว่ามีอะไรแต่มันไม่มีอะไรเลยเว้ยทุกคนมีแค่ถ้ำโอเค ผมคิดว่านะ ผมอยากจะสำรวจให้มากกว่านี้นะฮะ ตายละ kill confirm เอ้ยมีเพื่อนมันมาว่ะ โอ้ยโอ้โห เฮ้ยมีตัวเด็กด้วย เชี่ยตาย โอเคฮะหลังจากที่เราตายเมื่อกี้ทำให้เรารู้ว่าเราควรมีชุดเกราะที่ดีกว่านี้นะฮะซึ่งเมื่อกี้ผมก็ได้ครับชุดเกราะไปแล้วใช่ไหมนี่ไงดูจาก แล้วผมก็เจอ อะไรเนี่ยฉลามเหรอ โอเคครับแล้วหลังจากนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่ผมไปทำฟาร์มลงดันตีมอนทำชุดเกราะอัปเกรดอาวุธนะฮะซึ่งพวกนี้มันค่อนข้างที่จะใช้เวลากินเวลายาวนานมากๆผมก็เลยไม่ได้เอามาตัดนะฮะ อัดไว้แหละแต่ไม่ได้เอาลงมานะเพราะมันกินเวลามากๆอ่ะ แล้วมันก็ไม่สนุกด้วยนะฮะก็เลยไม่ได้เอามาลงเนาะก็อยากให้ทุกคนถือคลิปนี้ซะว่าเป็นแบบว่าคลิปลงดันยิบๆย่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้ารับรองสนุกแน่นอน Let's go.